ส่วนต่อไปที่พี่จะพูดเนี่ยก็คือในส่วนของการทำให้วัตถุมีประจุนะครับการทำให้วัตถุมีประจุเนี่ยอย่างแรกที่พูดคือการขัดสี การขัดสีเนี่ยก็คือเราจะยกตัวอย่างเช่น ตอนที่น้องหวีผมในห้องแอร์นะครับหรือตอนหน้าหนาวเนี่ยน้องจะรู้สึกว่ามันมีเสียงดังแป๊ะๆนะครับไอ้เสียงดังแป๊ะๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าประจุมีการถ่ายเทกันระหว่างหวีกับเส้นผมนะครับทีนี้มันจะถ่ายเทได้ยังไง สาเหตุของการถ่ายเทเนี่ยมาจากการที่ว่าพอเราเอาหวีกับเส้นผมใช่ไหมครับพอเราหวีปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความร้อนพอมันเกิดความร้อนเนี่ยอิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนก็จะได้รับพลังงานอิเล็กตรอนของหวีหรือของเส้นผมเนี่ยก็จะได้รับพลังงานตัวไหนก็ตามครับที่ไม่สามารถยึดอิเล็กตรอนของตัวเองไว้ได้เพราะมันมีพลังงานสูงใช่ไหมครับมันก็จะกระโดดไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับโดยที่ตัวใดก็ตามที่มีการสูญเสียอิเล็กตรอนนะครับเราจะเรียกว่าตัวนั้นกลายเป็นบวกนะครับและวัตถุใดก็ตามที่ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้าไปวัตถุนั้นก็จะกลายเป็นลบนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของวัตถุที่นำมาถูกัน2สิ่งนั้นว่าตัวไหนเนี่ยสามารถยึดอิเล็กตรอนไว้ได้มากกว่ากัน นะครับแค่นั้นเองครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้งานคือการที่นำมาสัมผัสหรือแตะนะครับในตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะพูดถึงคร่าวๆนะครับการสัมผัสหรือแตะเนี่ยสามารถใช้ได้ดีสำหรับวัตถุที่เป็นตัวนำนะครับวัตถุที่เป็นตัวนำเช่นหมายความว่าพวกโลหะต่างๆนะครับความหมายของพี่ก็คือ ดูนี่ครับสมมุติตอนแรกวัตถุเป็นกลางครับและเสร็จแล้วเนี่ยนำมาแตะกับวัตถุที่เป็นบวก นี่คือก่อนแตะครับ พอหลังแตะเนี่ย สมมุติบวกมีอยู่4ตัวนะตอนแรกนะครับพอหลังจากแตะแล้วเนี่ยบวกก็จะกระจายตัว อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเท่านั้นเองนะครับหรือถ้าตอนแรกเป็นกลางแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอาลบมาแตะ ความหมายของพี่ก็คือประจุลบเนี่ยมันก็จะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับการที่ประจุเนี่ยจะกระจายตัวมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามันมีรัศมีใหญ่ไหมนะครับคือถ้าเกิดมันตัวใหญ่เนี่ยมันก็สามารถเก็บประจุไว้ได้เยอะนะครับคือหลังจากนำมาแตะกันแล้วมันจะถ่ายเทประจุจนกระทั่งทำให้ศักย์ไฟฟ้ามีขนาดเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดอีกทีนึงตอนที่พี่พูดถึงเรื่องของศักย์ไฟฟ้านะครับณตอนนี้ก็คือน้องแค่จำไว้ว่าถ้าตัวประจุเนี่ย ตัวนำตัวใหญ่นะครับมันก็สามารถเก็บประจุได้เยอะตัวนำตัวเล็กเนี่ยมันก็สามารถเก็บประจุไว้ได้น้อยเท่านั้นเองครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากำลังพูดถึงที่มันเท่ากันเนี่ยก็คือประจุเนี่ยมันจะถ่ายเทจนมีขนาดเท่าๆกัน นะครับ อันต่อไปที่เราจะพูดครับคือในส่วนของการเหนี่ยวนำครับการเหนี่ยวนำเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีส่วนของ electroscope นะครับ electroscope เนี่ยเป็น pat ที่ใช้ออกข้อสอบนะครับ